อุ้ย เอาไปล้างดีกว่า
พ่อ ทำอะไรเนี่ยทำตัวเป็นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้ามันพังขึ้นมาพ่อมีปัญญาซื้อคืนหนูไหม
พ่อไม่รู้พ่อขอโทษ
โอ๊ยหงุดหงิด
พี่บีม
อ่ะเยวา มีอะไร
พ่อเพิ่งโทรมาหาหนูเมื่อกี้บอกว่าพรุ่งนี้จะมาหาพวกเราแล้วนะ
แกจะดีใจทำไม
ก็ พ่อจะมาเลยนะหนูคิดถึงพ่อมากพี่บีมไม่คิดถึงพ่อเลยเหรอ
ไม่ แกจะดีใจอะไรนักหนาก็แค่พ่อมาอย่าทำตัวเหมือนเด็กติดพ่อติดแม่ได้ไหม ไร้สาระ ดีใจอย่างกับตัวเองถูกหวย ทั้งๆที่จะมีภาระเพิ่ม
พี่บีมทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้
พูดอะไร ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ลองโทรหาบีมดีกว่า <laughs>
พ่อ โทรมาทำไมก็ไม่รู้น่ารำคาญ
ทำไมไม่รับนะ สงสัยจะไม่ว่าง เออ โทรหาวาดีกว่า
ฮัลโหลจ้ะพ่อ
ฮัลโหล วา พ่อเดินเข้ามาในหมู่บ้านหนูแล้วลูก แต่พ่อจำไม่ได้ว่าหลังไหน
ถึงแล้วเหรอจ๊ะ จ้าจ้าพ่อรอตรงนั้นนะเดี๋ยวว่าออกไปรับ
ได้ลูกเดี๋ยวพ่อรอนะ บีม เป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม
พ่อหิวข้าวไหมจ๊ะไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวก่อนไหมหนูเตรียมข้าวไว้ให้พ่อแล้ว
หิวลูก
งั้นเราไปกินข้าวกันจ้ะ ไป
บีม ไปกินข้าวด้วยกันไหมลูก
ไม่ หนูไม่หิว
จ้าลูก
ไปกันเถอะจ้ะพ่อ แหม ตื่นเช้าจังเลยนะพ่อ
อ้าวว้าตามภาษาคนแก่นะลูก พ่อก็ดูอะไรไปเรื่อย
อ๋อ จ้า งั้นหนูไปทำงานก่อนนะ
ไปเถอะลูก ขับรถดีๆนะ
จ้าพ่อสวัสดีจ้ะ
เออ ไปชงกาแฟดีกว่า
อ้าว ลืมกระเป๋า
อุ้ย อุ้ย โอ้ย เลอะหมดเลยโอ้ย โอ้ทำไงดี เอาไปล้างดีกว่า
พ่อ ทำอะไรเนี่ย
พ่อทำกาแฟหกใส่มันเปื้อน พ่อก็เลยเอามาล้างให้อะลูก
นี่มันโทรศัพท์นะพ่อมันเอามาล้างน้ำแบบนี้ไม่ได้ ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้ไหมมันราคาเท่าไหร่ถ้ามันพังขึ้นมาพ่อมีปัญญาซื้อคืนหนูไหม
พ่อไม่รู้ พ่อขอโทษนะลูก
โอ๊ย งอนเงิน พ่อ
ว่าไงลูก มีอะไรหรือเปล่า
หนูขอโทษนะพ่อ ที่หนูขึ้นเสียงใส่ หนูโมโหก็เลยขาดสติ แล้วก็ ทำอะไรแย่ๆใส่พ่อ พ่ออย่าถือสาหนูเลยนะ
พ่อไม่ถือสาหนูหรอกลูกพ่อเข้าใจ พ่อผิดเองด้วยซ้ำ ที่ทำอะไรไปโดยไม่ได้คิด
หนูก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีอะพ่อ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูพาพ่อออกไปเที่ยวเราจะได้มีเวลาปรับความเข้าใจกันไง
จริงเหรอลูก งั้นเรารอน้องกลับมาก่อนดีไหมเราจะได้ไปพร้อมกันทีเดียว
หนูว่าเราไปกันสองคนดีกว่า กว่าว่ามันจะเลิกงานก็คงดึกกับพ่อ เอาเป็นว่าวันนี้เราไปกันสองคนก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยไปพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนโอเคนะพ่อ
ได้จ้ะลูกหนูว่าไงพ่อก็ว่างั้นแหละ
งั้นเราไปกันดีกว่าไป
อ๋อได้จ้ะ
แป๊บนะพ่อ
อ้าว วิบจอดทำไมอะลูก
เธอนาพ่อลงมารอแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมา
อ๋อ ได้ลูก มีอะไรเหรอลูกรถเสียเหรอ
เปล่าพอดี หนูลืมของไว้ที่บ้านอะพ่อรอแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูกลับมารับ
พ่อไปด้วยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องให้พ่อมารออยู่ตรงนี้ล่ะ ไหนบอกจะพาพ่อไปเที่ยวไง
พ่ออย่าถามเยอะได้ปะมันน่ารำคาญนะรู้ไหมหนูบอกให้รอก็รอดิ รออยู่นี่แหละ
บีม
โอ้ยอะไรอีก
หนูหิวไหม หนูกินข้าวหรือยังลูก ตอนเด็กๆหนูไม่ค่อยชอบกินข้าว พ่อจำได้ว่า พ่อต้องป้อนข้าวหนูทุกวัน เพราะต้องการให้หนูกินให้หมด ตอนนั้นหนูกับน้องก็กินไปเล่นไป พ่อเห็นทีไรพ่อก็มีความสุขทุกที หนูอย่าลืมกินข้าวนะลูก
พ่อ หนูขอโทษ หนูขอโทษนะพ่อ
โอ้ยทำไมหนูเป็นอะไรอะลูก
หนูไม่น่าทำแบบนี้กับพ่อเลย พ่อรักหนูขนาดนี้ หนูยังคิดทำร้ายพ่อได้ หนูนี่มันเป็นลูกที่เลวจริงๆ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อย่าโทษตัวเองเลยนะ พ่อไม่เคยโกรธหนูเลยสักครั้ง พ่อให้อภัยหนูเสมอนะลูก บีมไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร
พ่อ พี่บีม หนูกลับมาแล้วนะ ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด หรือว่า พี่บีม พี่บีมพาพ่อไปไหนมา
พี่บีมเขาพาพ่อไปเที่ยวมานะลูก พ่อขอโทษนะ ที่ทำให้เป็นห่วง ว่างๆบีมพาพ่อไปอีกนะลูก วันนี้พ่อมีความสุขมากเลย
ค่ะพ่อ
พี่ทำถูกต้องแล้วนะ พ่อยังไงก็คือพ่อ ไม่ต้องไปเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ต่อจากนี้ เรามาทำให้พ่อของเรามีความสุขกันเถอะ มา
โอเค
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน